อืม
รู้สึก ปลื้มใจเนาะ
มามาหลายก็มัน
<laughs>
ม่วนดี
อืม อืม
ปลื้มใจ
รูปสองรูปมันก็ มาหลายก็บิณฑบาต
อืม อืม
พระมาบิณฑบาตดีใจ ได้ทำบุญหรอก
อืม
รู้สึกดีใจ
อืม
วันไหนถ้าไม่ได้ใส่กระแบกก็ มันยังไงมันขามมันผิดนั่นน่ะ
เวลาเห็นญาติโยมใส่บาตรก็ปลื้มใจดีใจครับ
อืม
เหมือนเราทำหน้าที่ผู้นำบุญครับ
ว่างๆก็นั่งสมาธิครับ
ว่างก็
มีทีวีที่มีช่องนำนั่งสมาธิด้วยครับ
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านไหมคะ
คิดถึงครับ ก็คิดถึงครับ
แล้วทำไมถึงไม่กลับไปหาที่บ้านนะคะ
ก็อยู่บ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่อยู่ไปวันๆเองครับ
อืม
แต่ว่าได้อยู่ที่นี่ผมได้ทำหน้าที่ลูกพระพุทธเจ้าครับ
สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหัง
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ตั้งใจบวช
ตั้งใจบวช
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
รู้แจ้งเห็นแจ้ง
รู้แจ้งเห็นแจ้ง
แห่งตลอด
แห่งตลอด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
บวชตลอดชีวิต
บวชตลอดชีวิต
สาธุ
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 โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
และก็ญาติโยมก็ได้ใส่บาตรทำบุญทุกวันได้ พาพากัน พากันใส่บาตรหลายๆคนครับ อยากให้คนในหมู่บ้านใส่บาตรเยอะกว่านี้อีกครับ เพื่อให้เขารู้จักบุญ รู้จักทำความดี แล้วก็ บิณฑบาตก็รู้สึกดีใจครับ ที่มีญาติโยมใส่บาตร เยอะๆครับ
เพราะผมกำลังทำหน้าที่สอนญาติโยม ให้รู้จักมาสร้างบุญสร้างบารมีครับ
พวกผมก็จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมตลอดไปครับ
คือชาวบ้านกับพ่อเนี่ยปลื้มอกปลื้มใจว่ามันจะหันเณรไปใส่บาตรไปบิณฑบาตทุกวันนะครับ พอที่พอใจที่เป็นจะเป็นความที่สงบเรียบร้อย
อืม
แต่มีบ้างไม่มีบ้างเดี๋ยวนี้มีทุกวันเลยครับ เพราะมันเมื่อเช้านี้ถ้าว่าหันเณรได้ยินเสียงระฆังตีลงไปแล้วก็ใครก็ว่าเจ้าบ้านก็ต้องเตรียมกับข้าวกับปลาว่าไปบินไอใส่บาตรตอนเช้า เพื่อเณรจะได้ไปใส่สาร เพื่อประทังชีวิต ในความยินดีประเพื่อนยินดีกับ ทาญาติโยมทั้งหลาย
ก็ในฐานะที่พ่อสร้างวัดนี่พ่อดีใจไหมว่าแบบ วัดเฮาเนี่ยจะรุ่งเพราะว่าตุ๊เจ้าองค์น้อยๆเนี่ย
คงจะ ลุ่งนะครับ
อืม
ถ้าเกิดอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันก็จะรุ่งขึ้น ทำมันเมืองเอาเจริญก้าวหน้า เพราะว่าสมบูรณ์แบบคงจะเป็นวัดอารามที่ดีที่สุด ตั้งอกตั้งใจว่าขึ้นมาสร้างวัดนี้คือเป็นกุศลผลบุญของ ญาติโยมทั้งหลาย ผู้พระ ศาสนา ก็มหากษัตริย์
ผมรักพระพุทธเจ้าสุดชีวิตครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทำความดีครับ ให้สอนให้มีศีลมีธรรมครับ
ตอนที่อาจารย์มาแจ้งให้ผมรู้ว่าอาจารย์จะสร้างวิหารผมก็ ทุ่มหมดตัวแล้วครับ เปิดบัญชีเป็นครั้งแรกเลยครับ
เพราะผมอยากสร้างวิหารให้เสร็จเพราะอยากให้ชาวเขาชาวดอยที่เขาแต่ก่อนนับถือผีมาให้นับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ก็ อยากให้ญาติโยมที่อยู่ในดอย มาวัดบ่อยๆครับ อยากให้มาสร้างบุญสร้างบารมีกันบ่อยๆครับ ตอนที่อาจารย์มาบอกพวกผมว่าอาจารย์จะสร้างวิหารขึ้น ผมดีใจมากเลยครับ ผมอยากเห็นวิหารเร็วๆครับ ถ้าผมมีตังค์นะครับ ผมจะมาสร้างวัด ให้เสร็จเร็วๆครับ ผมจะทุ่มหมดตัวเลยครับ นู่นครับ ผมจะเอาพระพุทธศาสนาไปถึงนู่นครับ